สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องบ้าบ้านนะครับ นี่จะปามาไหว้ ท้าวเวสสุวรรณวัดสันมะเหม้านะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจ้า ธูปก่อนไปเอาไปเจ้าธูปกัน
บูชา
เออ ไปบูชาธูป ธูปสีแดง นี่นะครับ บรรยากาศ คนหน้าคณะครับ อันนี้ตอนเจ้านะครับข้างในบัจเจเทศกาลนะครับ นี่ก็เป็น ผ้าไงนะครับ เดี๋ยวเราปาไปบูชาธูปกัน อันนี้ก็จะเป็นร้านขายของนะครับ วัดสันมะเหม้าอำเภอพาน นี่ก็เป็นดอกกุหลาบ
อันนี้ครับ
ดอกละสิบบาท
ครับผมทำพระป่ายกอ่ายกมืออนุโมทนาสาธุ ทำพระป่าครั้งนี้อุทิศไปให้กระไข ครับ
แต่ครอบครัว
ได้เลยได้เลย
อันนี้อยากเอาเทียนกับนี่อยาก
ครับผมสวัสดีครับบูชาธูปพวงมาลัยครับชุดละสามบาทสามบาทครับ
อันแดงๆใหญ่ๆนั่นตัวใดนะ
แดงๆใหญ่ๆคือธูปหนึ่งเล่ม เก้าสิบเก้าบาทครับ ได้ธูปตัวใหญ่หนึ่งอัน
ครับ
มาลัยหนึ่ง
อ่าฮะ
ธูปตัวเล็กนี่หนึ่งคือเก้าสิบเก้าบาท
อ๋อ
ครับเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเฮาของสามีภรรยาพ่อแม่ญาติมิตรพี่น้อง
ใส่ติดถูกฮั่นเนี่ยเนาะ
เขียนลงที่ธูปเพิ่นเลยแล้วเอาไปบูชา
อ๋อ
นะที่เป็นจุดปุ่น
ครับ
ไอ้
ครับ
พญาครุฑมาได้สามปีป่ะ
อ๋อ
ถ้าเวทมามาพฤษภาปีแล้ว
เดี๋ยว
เจ้า
เป็น เดี๋ยวกระเป๋าตังค์ญี่ปุ่น อันนี้เป็นผ้าป่าแล้วครับปอล่ะ
อันนี้คือพระป่าสามัคคีครับ
อ๋อ
พระป่าสามัคคี
วันที่สิบห้าปีหกหก
สิบห้าเมษา
อันนี้เนาะ
อ่าหนึ่งหนึ่งเล่มสามอ่านี่ชุดว่ายังมาได้แต่นอ ชุดละสามบาทอ่าไม่นี้ก็สามบาท เจ้า ครับ
บูชาวัตถุมงคล
หนี้สินเยอะเนี่ยเอานี่ก่อน
อะไรคุณดารา
ถามวันเนี้ยเขาจะแนะนำให้
นี่เช่าวัตถุมงคลนะครับ
เงินเยอะ ปลดหนี้ปลดสินไง
ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ
จะไม่ได้เอาอาดูนะอาดูนอาดูนะหดหูหดหู
อ๋อ อ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ปุนาดู
นี่งามครับงาม
ท่านประจำวันเสาร์พระหน้าปก
เจ็ดร้อยปี เอาไปเก็บก่อน เอาค้าขายให้รวยก่อน บูชาท่านเลยหิ้งพระเลย
อันนี้อันนี้ ไม่เออไปเขียนได้
เอารุ่นปลดหนี้ปลดสินเนี่ย นะ
เนี่ยหนูไปไว้ที่รถดีมา
ได้ค่ะได้หิ้งพระ
เออแค่นี้ก็โอเคเนอะหนูไม่ชอบใหญ่
ได้ ใช่ คุณต้องแขวนแล้ว
ๆไม่แขวน
มีอยู่ที่บ้านก็มีอยู่
อันนี้นี่เป็นท้อง ทองทองไมคอนแหละ
แต่ไม่ไม่แขวนนะ
ครับ
แขวนทำไมเนี่ยเนี่ยต้องแขวนพระแล้วเขาตัดกิเลสแล้ว
เนี่ยไปใส่กับสร้อยเลยเนี่ย
เออทำไมติดล่ะคะบ่เหมือนกันคะ
สวย นี่
ที่ในกรอบอันเดียวกัน
กรอบคนละแบบครับเนื้อคนละเนื้อกับข้างใน
อ๋อ
แม่อันนี้เป็นทองสวยดี
อืม
ของครูบา
อันนั้นไม่ได้มีกรอบนะ
อืม
อ๋อมีแบบเงินทองแล้วก็ทอง
อ่าอันนั้นเป็นเป็นอย่างเงี้ยเป็นองค์อย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้ใส่กรอบไง
มีป่ะคุณเนี่ย
อืมไม่ได้เดี๋ยวเอาไปไว้
มีแต่ไม่ได้ใส่กรอบ
แต่ไม่ใส่กรอบอันนี้กรอบนี่ก็ได้เนี่ยเนี่ยเท่าไหร่เนี่ย
ที่รถ
ร้อยห้าสิบอะ
ใส่ซะเป็นหนี้เป็นสินเยอะจะได้ปลดหนี้ปลดสินไป
สีอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่สีเขียววันเสาร์อะ
เออเห็นไหมเนี่ย แล้วไปแขวนหน้ารถเหรอ แขวนหน้ารถเหรอ
ไม่แขวนองค์ตัวเอง
แขวนแล้วเวลาขับรถมันใส่
อันนี้คืออะไรวันอะไร
ลุงลังมัน
ไม่ต้องแขวนแขวนตัวเอง
เนี่ยเดี๋ยวไปไว้ในแก้หน้ารถเนาะ
ได้ครับวันนี้
อ๋ออันนั้นสวยดี อ๋ออันนี้มันต่างกันตรงไหน อันนี้ก็นี่อ๋อกรอบแหละ
กรอบ
อันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้เท่าไหร่
อันนี้ร้อยห้าสิบ มันต่างกันยังไงครับ
อันไหนสวย อันไหนสวย
ฮะ
ต่างกันยังไงสององค์
นี่
เหลี่ยม
อันร้อยกับร้อย
ต่าง
ก็
ห้าสิบอ๋อต่างที่กรอบแหละ
ที่กรอบไงครับ
อันนี้แปดร้อย
อ๋ออันนี้ลายงามอันนี้เกลี้ยง
โคตรรวย
ไม่โคตรรวยเหรอ
เออโคตรรวย
ได้เลย
แปดร้อยแต่มาเอาจะมาเอาร้อยกว่าเนี่ย
ไหนนี่นะ
ทำบุญ
อันนี้งามเลย
จริงๆจะมีรุ่นนี้อีกตอนนี้หมด แต่ผมสั่งมาแล้วน่าจะมาถึงวันนี้พรุ่งนี้เลย
นะ
เนี่ยบูชาไปไว้ในหน้ารถ
หน้ารถทำไมไม่วางตั้งอย่างนั้นล่ะแอล
อ่าพอดีพอดีอยากได้
ในเก๊ะเขาวางในเก๊ะ
แบบเนี่ยแบบนี้ก็ได้ร้อยเก้าเก้า
เนี่ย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  แอล
ไม่เอาเขาในเก๊ะเขาวางในเก๊ะ
ไม่ไม่ไม่ค่ะหนูไว้ในแก
เขาเก็บ
เขาไม่ชอบเกะกะหน้ารถ
มันเยอะ สาธุ
ไปวนทูบไปวน
ครับ
อันอันนี้อันนี้คือยังไงต่างกันยังไง
ทูบมากนะชนะท้าวเวสสุวรรณ
พี่หนึ่งจะเอาอันไหนอะชอบไหนอะ
สามรอบ
ข้างในมันมีสีครับตอนแรกมันจะเป็นองค์สีเจ็ดวันเลย
ปักรักษา
อ่ะฮะ
แล้วมันหมดเหลือแค่สีเหลือง
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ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 
มันหมดมันจะเป็นสีเป็นสีอย่างนี้ไง
แต่แต่แต่ติดร้อยห้าสิบนี่เป็นทองไหมนะ
หรือว่ามีอีกวิธีก็ ซื้อไปหนึ่งกล่องเลยแปดร้อยแล้วไปแบ่งกัน
อะไรคะ
เออนะคะแล้วทำไมแค่อ๋อ
กล่องละแปดร้อยไปแบ่งกัน
อ๋อมีทุกวัน
ใช่
ใช่ทุกวันเจ็ดวัน
ในนี้มีเหรอแปดกี่ชิ้น
มีอ่ะ มีอ่ะ
ไม่
มี
มี
มีมีพับ
มีแปดเจ็ดวัน
แอลเอานี้ก็ได้เนี่ยหลายคนเลยเนี่ย
มีเหมือนกันที่อ่ะ
เนี่ย
มันมีอะไรบ้างคะ
แปดร้อยมีเจ็ดสีเลย
เจ็ดสีเลย
เอ
อ่า
แล้วเหมือนกันกับพี่ ว่าเหมือนกอกอ่ะ
เหมือนกัน
อืมแล้วไปแบ่งกัน
อ๋อ เอาไปให้ใครเยอะแยะ
ก็เจ็ดคน
เอาไหม
ไม่เอาหนูเอาแค่นี้พอเยอะลุงลัง
ใช่ อ่า
ไม่ใช่พูดถึงจะแบ่งกันสี่คนเนี่ยอาจจะดีอาจจะเดินมาพร้อมกันเนี่ย
อ๋อแล้วแต่จัดการเองเลยไม่เอา
เอาไหมนะคุณเอาไหม
อืม
ไว้แขวนแขวนคอได้เลยจะกับพี่
เอาก็ได้เท่าไหร่
ใช่เออนี่ก็เป็นกล่องเนี่ย
อ๋อหมดได้แขวนคอกะ
ได้เป็นกล่อง
เดี๋ยวไอ้คอกำ
อ๋อ เอางั้นอ่ะเอาจะเอาแขวนคอเลยพี่
อ๋อเป็นสีแต่เราเขาไปใส่กรอบคนเดียว
อ๋อเอางั้นเอานี่ดีกว่าสำเร็จเลย
อ๋อนี่แขวนคอโอ้แขวนคอ เอาแขนพ่อได้ก็ไปแดง
นี่
ครับ
พี่เด็กเอาไหน
ขอบคุณจ้า
ได้เลย
อันอันนี้เป็นเงินใช่ไหม อันนี้เป็นทอง
เป็น เขาเรียกว่าเนื้อชุบสองที
แต่เอาใส่ใส่แล้วบ่ลอกไงเนาะ
ลอกครับราคาราคานี้ยังไงก็ลอก
ลอก
จ้ะ
ลอกอยากมีถ้าเปิดรวยแต่แต่อธิษฐานก่อนอย่าไปใส่กรอบทองเฮ้อะ
แม่นครับ
เปิดอธิษฐานจะอันกัน
อันอันนี้เท่าใดละ
สองร้อยเหมือนกันครับ
สองร้อยแต่บ่มีอย่างอาจจะต้องไปนั่น
สองร้อยเหมือนกัน
อันนี้ใส่กรอบเลยแขวนเลยไง
แขวนเลยนี่แขวนเลยเลยขึ้นคอได้เลย
เอออันนี้ก็ได้เดี๋ยวถ้ามีเราก็มาเอาอีก
อธิษฐานบอกรวยเลยโคตรโคตรรวยแล้วก็จะมาใส่กอง
อันนี้อันนี้อันนี้ร้อย
แม่นเอ้ยไหน
อันนี้ติดตัวเอามาให้ไอ้พอตะเกีย
อันนี้เป็นสีเหลืองสองร้อยครับ
จ้ะ เอาไหนคุณดารา
อันนี้ร้อยไม่ใช่เหรอเนี่ยแก ใช่ไหมอันเนี้ยอันนี้
ครับหนึ่งร้อย
อันนี้นี่ร้อยหนึ่ง
แขวนเลยคุณเปลี่ยนเลยเนี่ย
แต่อันนี้สวย
ไปบนทูบก่อนอันนี้ไปบนทูบก่อน
อันนี้สวยนะ อันนี้เล็กดีไม่ใหญ่ไม่เทอะทะ
แล้วเธอจะเอาป่ะ
พี่อันนี้เป็นสร้างมากี่ปีแล้วเจ้า
ไม่ผมเขาอยู่กับตัวเราอยู่แล้ว
สร้างมากี่ปีแล้ว
จะเอาอันไหน
นี่
ยังไม่ถึงปีเลย
อันนี้เหรอ
งามเนี่ยนี่งามนี่นี่งาม
อ๋อยังไม่ถึงปี
นี่เหรอ
พฤษภาปีที่แล้ว
เออนี่งามนี่
เออถ้าป้าบอกงาม
อ๋อ
มันนี่มันเล็กไปน้อยไป
ก็อันนี้
พ
อันนี้ยังใส่ได้ใหญ่เบอร์บ้านเนี่ยยังใส่ได้ยัง
พฤษภาปีที่แล้วอ๋อ
เออเปลี่ยนเอานี่เผื่อได้เงินก่อน
มาถามอันนี้เล็กทำไม นี่สวยเลยคุณเนี่ยใส่อันนี้เปลี่ยนได้ละพระละกิเลสได้ละอันนี้บอกเอาถ้าเอาจะเอาจะนะ
นี่ เออเอานี่ก็ได้
ไม่ถึงจะเอาไปใส่คอหรือใส่ที่ไหน
เออใส่คอแขวนห้อยคอเลย
ใส่คอ
อ๋อลองดูลองดู
มีทรงของผู้ชายผู้หญิงด้วยมั้งนี่ที่เป็น อ๋ออันนี้เป็นภาพเหมือนกับคะกอบสิ
พระสมเด็จก็
นั่นถึงมากระบองถือกระบองอ่ะถือกระบองให้เป็นพอแล้ว
ครับ
ดูดูด้าน
มีกรอบอ่ะ นั่นต้องใส่กรอบเองก่อนไปเหมือนอ่า
ครับ
อ๋อ
ต้องใส่กรอบ
อ๋อ
แต่ถ้าอย่างนี้ก็หนึ่งร้อย
อันนี้เป็นผงใช่ไหม
ไม่ค่ะเป็นพระค่ะ
หนึ่งร้อยเหมือนกัน
ไม่ใช่ท้าวเวสสุวรรณเข้าใจว่าข้างหลังเข้าใจว่าข้างหลังเป็นท้าวเวส
อ๋อพระ
อันนี้
เป็นสมเด็จ
ไม่
กับเนี่ยนะ
พิมพ์คะแนนเขาเรียกว่าพิมพ์พิมพ์เล็ก
ถ้าให้ผมชอบนะผมผมชอบแบบนี้มากกว่า
อ๋อ
อันนี้
ก็คนละองค์เนี่ยคนละองค์ค่ะ
อันนี้องค์ตั้ง อันนี้ตั้งกรอบเป็นไปที่กรอบไง
อืมอืม
อันนี้อันนี้สวยเอออันนี้
อ๋ออันนี้สวย
เออสวยเวลาเราสร้อยบาทหนึ่งมันก็ใส่ได้ไงคุณ
เอายังเอายังแก่งเขาอ่ะ
เออ
เออ
ไม่เป็นไรอันนี้มันก็แกะได้
แต่เปิดบังคับให้เอาแล้วอะไร
เอาแล้วนะ
เนี่ยเห็นไหมมันติดได้
เนี่ย อ่า สวยสวยสวย
อืม
อันนี้แหละไม่มีลูกไม่มีอะไรมาก
พญาครุฑก็มี มันเกิดสัตว์
อันนี้ถือกระบอง
พระท้าวเวสนี่ติดรถนี่ก็ดีนะพี่เนาะ
นี่ก็ถือกระเบื้องเหมือนกัน
อ๋อแต่มันเล็กใช่ไหม
ครับ
เอาไป
เอาเลยอย่าลังเล เหมือนซื้อหวยอย่าลังเล
โคตรรวยใช่ไหม โคตรรวยจังวะ
ครับ
ซื้อแล้วรวยจังวะ <laughs> ไอ้รวยจะมาช่วยตะบนเนี่ย
ส่วนมากเขาคอหยังถึงได้ขอหวยขอ
ส้ม
แล้วนะหนูจะ
โจก
มันจะมี
ไปบนแล้วนะ
แบบ
มีอะไรไหม
ของสมัยจะมีของหวยแล้วก็ฟังก็จะเป็นของงานนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไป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 วนทูบก่อน จุดธูปขอก่อนจุดธูปสามดอกหรือเก้าดอก
อ๋อมีสองฟังแหละ
ขอการงาน
เอาสามหรือเก้า
ของานนะพี่
เก้าเก้าดอก
ของานหน้าที่บน
ถามทีเขาพี่
ของาน
แข่งกัน
จุดธูปเท่าไหร่จุดธูปกี่ดอกสามหรือ
อ๋อ
เก้าไหมเหรอ
เก้า
เก้าครับ
เอาเลยอยากให้อันนี้ก็อันนี้ก็ได้ร้อยเดียว
เก้าดอกดอกไม้แดงอ่ะดอกไม้กุหลาบอ่ะเก้าดอก
อันนี้ร้อยห้าสิบเต้าเดียวกันนะ
มีธูปให้หรือว่าต้องบูชา
บูชาไปเถอะทำบุญไปเลย
อันไหนร้อยเดี๋ยวกี้ผมอ่ะ
อันนี้ร้อยครับนี่ร้อยห้าสิบ
อันนี้อันนี้ อันนี้ร้อยได้กะ
อย่าไปต่ออย่าไปต่อทำบุญทำบุญทำบุญ
อย่าไปต่อ
วัน
คุณจะเอาเดี๋ยวจะซื้อให้อ่าเดี๋ยวบูชาให้
ถ้าห้าร้อยจะเป็น
ไม่
อ่าเลย
แบบนี้
มันติดกระเป๋านี่ไม่ร้อยไง
อ่าเดี๋ยวถ้าจะเช่าให้เดี๋ยวเช่าให้
เอาอันนี้ไปบูชาธูปใหญ่เอา
ฮะ
อ๋อนี่ตีเย่แอลเย่แอลตะเกียร้อยเนี่ยเนี่ยเย่แอลตะเกียร้อยเนี่ย
จะไปต่อทำไมแล้วเขาทำ
มันมีลายตัวเอาแบบนี้เอาอันนี้ก็ได้
คุณจะเอาอะไรไหนเนี่ย
อืมอันนี้แหละ
อันไหนก็ได้
อันนี้มันมีมีลาย
แต่พี่เน่งบอกว่าจะเอาอันนี้แค่
เอาอันนี้
ก็เอาก็ตามใจแล้ว
นั้นเอง
คนใส่จะใส่อะไรล่ะแต่ว่าจะขัดใจกันอีกเดี๋ยวทะเลาะกันอีก
เอาอันนี้ก็ได้หนุ่ม
ครับ
อันนี้น่ะร้อยใช่ไหม
ครับ
อ๋อโอเคไปบนทูบจุดทูบ
สาธุครับ
ธูปใหญ่ร้อยหนึ่งชุดหนึ่งไป
เก้าดอก
ได้กลับมาบูชาอีก
แต่อันนี้ร้อยกับอันร้อยเนี่ยนะพี่เหน่ง
อันนี้สวยมันไม่มันไม่มันไม่ไม่เกะกะไง
เขาบอกมันสวย
นะ
เขาบอกมันสวย
โอเค
แล้วคุณสวยไหมล่ะ
สวย
มันใช่ถูกต้องอ่ะเข้ากันนะอย่าขัดแย้งกันเนี่ย
อืม
ไปจุดธูปแล้วไปบูชาธูป
มามาบูชาธูป
ทำไมไม่เอาธูปใหญ่ ร้อยหนึ่งได้ผ้าแล้วก็นี่อันนี้ไปจุดที่บ้านแล้วก็ซื้อหวย
จุดตรงนี้อันนี้
อะไร
เชิญเลยครับ
เอาแท่งแท่งนี้ดู
ใช่ครับไปจุดขอโชคขอลาภขอเงิน
นี่ร้อยหนึ่งเก้าเก้าได้ผ้ากับอันนั้นเอานี่เลย
ได้มาลัยกับตัวเลขนี่เจ้า
เออ
อืม
อันนี้เขาเขียนชื่อบนนี้เลยไหมเนาะ
เจ้าครับเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด
เขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดได้เลยไปทั้งคู่คนนั่นแหละตัดตัดสินใจทั้งคู่ทำทั้งคู่นะธุรกิจทั้งคู่
เอาเลยเนี่ยแหละนี่แหละ
นะ
อย่าไปขัดแย้งกัน
ไว้กระเป๋าอยู่ในนั่นค่ะ
มาเชิญเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวถอดกันนะ โอเค
อะไรเหรอ
เดี๋ยวป่ะ
ทำอะไรมันจะได้ราบรื่น
กล้องนี้เลยป่ะอันนั้นเดี๋ยวลูกไปจุดบ้านมัน
แล้วมายิบทุนตัวเลข ครับ
พูดตัวเลขเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันใจเย็น
เดี๋ยวคุณขยับให้ผมหน่อย อันนี้ยิบมาคนเดียวแล้วครับเลย
ครับยิบคนเดียวครับโชคไปโชคมันนะกะ
วันที่สิบหกสิบเจ็ดป้ากัน
ครับได้เลยครับได้เลยมาแก้บนเนาะครับแล้ววันที่สามหกนะครับ
ตัวนี้นะครับเลย
สามหก
อันนี้หนูลอง
เดือนนี้นะครับ
ครับ
สามหกเดือนนี้ตรงกับวันอาทิตย์ พิจะมีพิธีบวงสรวงปู่ท้าวเวสสุวรรณพ่อภูมิพญาครุฑ
อ๋อ
นะครับจะทำพิธีบวงสรวงนะครับ
อันนี้ยิบไปเลยเนอะ
อย่าลอง
ไป
เชิญ
นวดว่าเข้าบ้านมาอยู่
เอาใส่ใส่ตู้คนกะ
นะครับมาร่วม
กับเจ็บผมหมอน
ใส่ตู้ไหนตู้นี้กะ
ทำบุญร่วม
เจ็บ
ขอพร
นี่
เออ
อ่ะใส่ไป
เออแต่ว่าขับรถเข้าบ้านมาก็เจ็บอ่ะนะ
ล้วงนะคุณอาคุณอาล้วงอันนี้หนูล้วงมาละ
เจ็บแล้วก็กำ เขากั้นนอนเขาก็นอนนอนแล้วกั้นนอนเสร็จตื่นตีสามมาโอ๊ยผมได้เราไปฉีดยาโรงพยาบาล
อ่า เรียงเอา นี่ผมล้วงเอาแล้วไงนี่
เจ็บโยมดิเจ็บหมดแต่มันเจ็บตรงเนี้ย
เป็นยังเหรอ เอ็นปั๊บ
บอกว่ามันเจ็บตรงนี้มากกว่า
คุณเอาใส่ในกระเป๋าหน่อยดิ
แต่
คุณ
มันเป็นเส้นเป็นเอ็นอะได้ได้เหรอ
กิน
เออแล้วฉีดยา
ใส่ในกระเป๋าปิดให้หน่อย
ฉีดกาดแต่ฉีดแล้ว
ล้วงยังล้วงยัง
ตีสามมาลูกเวทีอ่ะ
ใส่
ไหว
ยังต้องคาถายัง
ใส่ด้วยกันนั่นแหละเอานี่ใส่ไปด้วยอ่ะนี่นี่
นอนผมปวดอ่ะนอนได้อ่ะ
คาถาเงินทานอ่ะ เอาเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
นามสกุล
เออต้องต้องต้อง
แท่งนี้ลงมายัง
ถูกใหญ่ไปเขียน
แล้วคุณรู้หรือยัง
ตัวเองของตัวเอง
เนี่ย
ตกหมอนนี่นะ
อ๋อ
แต่ยังในพั
เดี๋ยวเขานอนเมินเนี่ยนะขับรถเข้าบ้านแล้วก็เจ็บ
ไม่ชอบเลย
อ่าไป
เอาถูกเอาถูกแดงขึ้นมาก่อนเนาะไปเอาพลาสติกออกแล้วไปเขียนชื่อนามสกุล
อ๋อ
ไม่เขียนชื่อนามสกุลเขียนปีเกิดใส่กันค่ะ
มา ทูบแดงไงนี่แหละ
เจ้า
นี่โบฮู้
ไม่เป็นไร
อันนี้มาถ่ายไว้เพื่อเพื่อเปิ่นพอนี่เปิ่นเปิ่นคนบ่เคยมาเปิ่นจะได้นี่นะครับเนี่ย
เจ้า เอาลงเลย
อันนี้ก็จะมาแก้ก่อน
เจ็บไหมอยู่หมดม่วง
แล้วก็เขียนชื่อ
ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดเขียนตรงนี้มาใส่
ครับอ่ะเขียนให้ผมหน่อย
ฉีดยา
ผมถือไว้ให้
หายเอง หมอก็เป็นด้วยนะ
อันกับคุณกับตัวนี่มันเนาะ เอานี่
เขียนได้ไหม
อันนั้นเป็นให้เจ็บเนี่ยสองข้างเนี่ย อีกข้างยกที่กำเน่ะวันนั้น
สีแดงหมดเลยสีแดง
อันนั้นอันนี้กะมันปวดหน่อยนี่มันปวดตั้งเนี่ย
เดือนเนี่ยผมไปหมอสามสี่เดือน สามเดือน
ไม่ได้ถึงไม่มา
พฤศจิกา
วันพุธ
ที่มันมีกฐินตั้งแต่ห้าหก
ปีฉลู
พฤศจิกาเออไม่ละจำได้อยู่ เออห้าหกพฤศจิกา
นะครับรถหนักขนาดครับ
ถ้าเจ็บเอวเจ็บอันนี้นี่เนาะแล้วเสียนี่
เดี๋ยว